เอาจริงรู้สึก
รูปอย่างเดียวไม่ต้องรดน้
ไม่ไม่ค่อยชินรู้สึกแบบกำลังจะแบบโอ้ลามปามมากเลย
โอ้โห
โอ้โห
ผมว่าผมก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะ
โอ้ มามาเริ่มเลยเริ่ม
เอามา
หายไวๆนะลูกนะ
<laughs> มีการให้หายไวๆด้วย
เออนอนเยอะๆนะจ๊ะ
<laughs> นี่เขามาพร้อมกับอวยพรนะ
เอามาเป็นคำด้วย
อ่า
เออ
แต่ก่อนแต่ก่อนคุณเรียกพี่ขุนนะ ตอนนี้คุณเรียกแค่ขุนแล้ว
ไม่มี
เฮ้ย
พี่ขุนคนเดียวเสมอมา
เออ
เออลูบหัวลูบหัว
รับบุญนะรับบุญ
พูดอะไรนะได้บุญนะ
ได้บุญได้บุญ
มือสั่น
มือสั่นทำไมอะ
มือสั่น
ผมสวยผมสวยผมสวย
ไง
อ่า
ผมสวย
ผมสวยผมสวย
ผมชอบคู่เมื่อกี้ครับ
ตายแล้วไม่น่าเริ่มพูดเลยนี่คิดไม่ออกอะเนี่ย เออหล่อดีหล่อดีวันนี้หล่อ
หล่อดีวันนี้หล่อดีเออ
เฮ้ย หนุ่มตีเหรอแต่ก็ยังตีไม่เท่าผม อะไรครับ
พูดอะไรอะ ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ไม่มีอะไรพูดหน่อยเหรอน้องภู
เอาแหวนผมคืนมาได้แล้ว
เอ้า รู้หมด คุณไป
รูดแหวนรูดแหวน
ไปแท็บไปแท็บแหวนน้องเอกวัฒนภูมิมาเนี่ย
ชอบชอบรูดแหวนกันเออ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ทำไมภูมือสั่นๆจังเลย
คิดคิดไงคิดว่าต้องแบบอวยพรว่าอะไรบ้าง
ก็แค่ลูบหัว member
อืม
อะ
ก็แค่ลูบหัว member
มัน
เดี๋ยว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 
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ยังติดเลย
มาครับมาครับมาโอ้ผมนี่ผมนี่โอ้โหมีคำพูดกับคุณเยอะมากเลยเดี๋ยวเอาไว้ backstage แล้วกัน
เออ ก็ถึงเวลาแล้ว อีกสามคนอีกสามคน ฮึบฮับฮึบฮับ
เฮ้ยฟัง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 ก่อนฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
อ้าว
ตลกอ่ะ
แว่นแว่นสวยดี
เริ่มสวัสดีเริ่มสวัสดี
อืม กล้ามสวยนะหนุ่ม ไหนไหนเบ่งโชว์ไปดิ
เออไปทางชมไปทางชมไปเอ่
นี
อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาถึงน้องเล็กมาถึงน้องเล็ก
โอ้ไม่ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดอะไรวันนี้ไปละบาย
อ่า อ่าพี่ด้วยพี่ด้วย
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เออ